เสร็จแล้ว
อ่า เพิ่งสั่ง มาใช้ครั้งแรกนะคะ คือ เนี่ย คือหรูๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแพ็กเกจ แต่ นี่ดูเป็นภาษา น่าจะญี่ปุ่น วิธีใช้
เฮ้ยปีศาจมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่รู้มันใช้ยังไงนะคะ อ่านไม่ออก ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน น่าจะเป็น ครีมอะไรสักอย่าง และอันเนี้ยที่สำคัญประเด็น เปิดยังไง เปิดไม่ออก
กลับกรงน้ำ
กดยังไง กดทำไม ก็ไม่รู้ใช้ยังไงอีกเหมือนกัน ไม่เคยใช้ เปิดยังไง อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็น่าจะเปิดฝาออกได้เลย แต่อันนี้เปิดไงอะ ปัญหาเกิดแล้วกู ปัญหาเกิดแล้ว ใช้ยังไง ใช้แบบไหนอะ
นี่นะ
ใช้ยังไงอะ แล้วเราจะเปิดยังไงอะ หมุนเหรอ หมุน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 
เอือ
เฮ้ย ออกมาแล้ว เปิดแล้ว เฮ้ย เปิดแบบนี้ โอ้โห ไอเราก็นึกว่าเป็นสเปรย์ โอ้เปิดแบบนี้
ใช้หัวได้
จะบอกว่า โง่ก็ได้นะคะ เปิดไม่เป็นจริงๆ ไม่ ไม่เคยใช้ก็ไม่รู้เปิดยังไงอะค่ะ ก็ครั้งแรกเหมือนกัน ลองสั่งมา คือของเขาหรูเกินอะ ไม่เคยใช้อะ โอ้ย
ไม่ได้
อันนี้ก็เปิด เปิดได้เลยมั้งเนี่ย
ทำไร
โอ้ ก็หมุนเหมือนกันเหรอ โอ้ย หมุน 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 โอ้ ตายแล้ว
มา
ไม่เคย
เจอ ขึ้นมา
นี่มันคือ
ยืนเดียว
อะไรก็ไม่รู้
หัวใจเธอเที่ยวทุกทุกเธอดีฉันนะ ทุกทุก
เดี๋ยวต้องไปถามพี่ Google นะคะ เปิดยังไงก็ไม่รู้อันเนี้ย
เอาดูฉันนะ
ก็คือ
ชิว
เป็นตัวโปรโมชั่นมาใหม่นะคะ ของ เอส เค ทู นะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ดูครั้งแรกในชีวิต ก็เขาว่าดี โอ้ดีนะคะ ก็ลองดู แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแต่ละตัวมันคือ ใช้อะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ไม่รู้ก็ถาม พี่เกิลนะคะ พี่ Google ไม่รู้ก็ต้องถามพี่ Google อย่างเดียว อันนี้ อาจจะเป็น โฟมล้างหน้า หรือเปล่า เป็นหลอดๆแบบนี้ เดี๋ยวก็ต้องไปถามพี่เกิลอีกทีหนึ่ง ให้เขาแปล ว่าวิธีการใช้ใช้แบบไหนนะคะ เราไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ เคยใช้แต่ ร้อยเก้าสิบเก้าหรือเก้าสิบเก้าหรือสามสิบเก้าอะไรเงี้ยในเซเว่นนะคะ อันนี้ก็เพิ่งลองสั่งมาดู ก็แพ็กเกจหรูหรูหราทันสมัยมาก น่าใช้มากๆนะคะ แต่ แต่ใช้ไม่เป็น ยังใช้ไม่เป็น เนี่ยดู วิธีการใช้ดูยังไงอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ
เจ๊ บาริชาติอะขอนแก่น